คุณภาพคือตัวแทนของลูกค้า ถ้าลูกค้าชื่นชมนะครับ ลูกค้าไม่มีคำตำหนิติเตียน นั่นคือคุณสำเร็จแน่นอนนะครับ ในส่วนของที่ผมยืนอยู่คือแผนกคุณภาพค้ารับไปแล้วเกิดปัญหา เราไม่ได้นิ่งนอนใจ เอารูปปัญหาเนี่ยมาขึ้น ต้องพูดความจริงว่าเราก็มีผิดพลาด แต่เรารับผิดทุกการพลาด ขายความจริงไม่มีทางตาย และลูกค้าชอบใจ ลูกค้าเชื่อมั่นด้วย เราพัฒนาจริงๆ มีวันที่ตรวจวันที่ผลิตนะครับ ชื่อผู้ตรวจทุกอย่างชัดเจน มีแม้กระทั่งใครเป็นคนขับรถไปส่งสาขา มีวันที่เอาเข้ามาเห็นไหมฮะมีป้ายมีอะไร มีแท็กป้ายชี้บ่งทุกอย่างชัดเจน ทุกกระบวนการก็ยังเดินหน้าเติมเต็มกันอยู่ ผมกล้าการันตีว่าเราคัดมาให้ลูกค้าเลย คือถ้า process ที่เราวางไว้เนี่ยมันเป็น process ที่ต่อเนื่อง คุณภาพเนี่ยคือความตั้งใจของเราเลย อันดับแรกหัวใจหลักของผมเลยคือคุณภาพหลุดรอดไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมตี๋ร้อยเดียวเราเองนะครับ ก็คาดการณ์นะครับที่จะส่งมอบรถลูกค้าเนี่ยทันแน่นอนนะครับ แล้วก็เราผลิตมานะครับส่งไปนะครับในในส่วนของโรงงานเนี่ยสามร้อยสี่สิบคัน แน่นอนนะครับ ในส่วนของที่ผมยืนอยู่คือแผนกคุณภาพ และทุกๆวันนะครับรถของเราที่ผ่านคุณภาพเนี่ยเราจะมีเก็บนะครับใบ inspection ทุกคันทุกปัญหานะครับหมดและมากกว่านั้นเราไม่ใช่คนที่ทำอะไรแล้วไม่ผิดพลาด แต่เราเป็นคนที่ยอมรับความผิดพลาด และจะปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น นี่ด้านหลังผมนะครับ อันนี้คือน้องก้าวนะครับ คุณภาพซึ่งก็ทำงานอยู่นะครับ เราเองพยายามสร้างสรรค์แล้วก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับนะฮะนี่เจ้ากระบะหัวเดียวซึ่งหล่อๆมาก ด้านหลังผมนี่คือปัญหา Market Claim นะครับ ที่ลูกค้ารับไปแล้วเกิดปัญหา เราไม่ได้นิ่งนอนใจลูกค้าที่ฟีดมาหาผมเนี่ยฮะเราก็จะมีการนำปัญหาเนี่ยถ่ายรูปนะครับ เอารูปปัญหาเนี่ยมาขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปใน inspect เพื่อตรวจสอบนะมาซูมมาดูได้เลยครับ เราไม่เป็นความลับอยู่แล้วฮะคือเราต้องพูดความจริงว่าเราก็มีผิดพลาด แต่เรารับผิดทุกการพลาด และแก้ไขพัฒนาทุกอย่างให้ดียิ่งขึ้น อันนี้คือปัญหาที่หลุดรอดนะครับ เราพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ตีไม่ได้พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ ตีไม่ได้หยุดนิ่ง และไม่ได้ทำอะไรที่ทำแบบเดิม ผมพัฒนากันทุกๆวัน และพัฒนาจริงๆครับ พัฒนาด้วยระบบที่สามารถจับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นป้ายบ่งชี้สถานะรถด้วยรถหกร้อยคันนะครับ เราไม่รู้ว่ารถจะไปไหน รถทำอะไร ฉะนั้นเรามีหมด โอเค รถเข้ามาปุ๊บนะครับ ฝ่ายผลิต อ่ะ รอตรวจ ตรวจไปผลิต ผลิตเสร็จก็กลับมารอตรวจถูกไหมฮะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จก็ส่งสาขานะครับ หรือรถรอถ่ายรูป รอถ่ายรูปก็ต้องรอล้างนะฮะ ล้างเสร็จ คือล้างเสร็จปุ๊บ เขาก็ต้องทำอะไร รอถ่ายรูป คนตรวจตรวจเสร็จเห็นไหมรอตรวจ รถมาจากบิวรอตรวจ ตรวจเสร็จเขาส่งฝ่ายผลิตกลับป้าย ผลิตเสร็จก็กลับมารอตรวจ ตรวจเสร็จก็ส่งรอล้าง ล้างเสร็จส่งรอถ่ายรูป รอถ่ายรูปเสร็จ ถ่ายรูปแล้ว รอส่งสาขา นะ process ทุกอย่างเรา run ต่อเนื่องชัดเจนแม้กระทั่งรถ remap มา ทำสติกเกอร์มาบอกลูกค้าติดหน้ารถเลยว่ารถซิ่ง remap มาขายความจริงไม่มีทางตายและลูกค้าชอบใจลูกค้าเชื่อมั่นด้วยนี่คือเราครับตรงไหนเราบอกหมดครับเราบอกชัดเจนรถซิ่ง remap มาอย่างเช่นคันนี้รถซิ่ง remap มาสภาพทุกท่านเห็นท่านก็เชื่ออยู่แล้วว่ารถ remap มานะครับเราก็มีป้ายรถซิ่ง remap มาเรามีป้าย พี ดี ไอ ด้วยในกรณีรถที่เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนสภาพตามความต้องการของลูกค้าแม้กระทั่งเราผลิตออกไปต่อสาขาแล้วลูกค้าไม่พอใจเอามาปรับเปลี่ยนเราก็ทำให้อย่างเช่นคันนี้นะครับลูกค้านะครับจองเซ็นสัญญาแล้วก็ให้มาปรับเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนลายตามที่ลูกค้าต้องการอยากได้ลายแบบนู้นแบบนี้เราก็ทำให้หมดครับตามที่ลูกค้าต้องการชัดเจนครับในความเป็นเราขายความจริงไม่มีวันตายและที่สำคัญได้ใจลูกค้าแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของผมเองและก็เป็นความความเข้าใจของผมเองนะครับวันนี้เราอยู่กับข้อมูลในทุกๆวันนี่คือข้อมูลที่เราเก็บจริงนะครับรถที่เราผลิตนี่ในหนึ่งเดือนนะครับใบปัญหาใบตรวจสอบ inspection เยอะมากนะครับเพราะว่าเราตรวจแล้วเราเก็บ Data นะครับเสร็จปุ๊บสแกนลงคอมเก็บประวัติไว้นะครับในกรณีรถที่มีปัญหาหรือมีอะไรเราก็นำกลับมาดูว่าใครเป็นผู้ตรวจสอบใครเป็นผู้ผลิตก็จะมีประวัติให้หมดเลยว่าเนี่ยฮะผู้ผลิตคือใครผู้ตรวจสอบคือใครอย่างน้อยเนี่ยฮะมันมีนะผู้ตรวจสอบก่อนผลิตผู้ผลิตคือใครนะครับผู้ตรวจสอบหลังผลิต ชัดเจนมากนะครับคือผู้ตรวจสอบก่อนผลิตคือตรวจปัญหาก่อนผลิตเนี่ยกับผู้ที่ปล่อยเนี่ยบางครั้งจะเป็นคนละคนก็ได้เพราะว่ามันมีพนักงานหยุดพนักงานมาขาดลามาสายหรืออะไรต่างๆก็โรงงานก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะเราไม่ได้มีแค่คนคนเดียวมันมีหลายคนอย่างเช่นคุณภาพมีสี่คนห้าคนฉะนั้นก็ต้องมีรายชื่อมีสแตมป์ตายางเราทำตายางมาให้ทุกคนนะครับตายางเวลาเขาตรวจเสร็จเขาก็มากดขออนุญาตกดให้ดูนะครับกดให้ดู นะครับนี่อันนี้อันนี้ผู้ขับรถส่งสาขาก็ต้องมีลงนะครับผู้ตรวจรับรถที่สาขาอะไรเงี้ยแต่ผมอนุญาตขออนุญาตสแตมป์ในใบนี้เขาแล้วกัน นี่ฮะก็จะมีรายชื่อมีวันที่ด้วยนะครับยี่สิบแปด Feb สองพันยี่สิบสามฮะวันที่วันที่ตรวจวันที่ผลิตฉะนั้นสังเกตว่าจะชัดเจนคือเราพัฒนาจริงๆมีวันที่ตรวจวันที่ผลิตนะครับชื่อผู้ตรวจทุกอย่างชัดเจนตำแหน่ง คิว ซี ของช่างเราก็มีตายางให้ว่าใครเป็นคนอันนี้นะครับแต่บางคนก็ไม่ได้ใช้ตายางเขียนชื่อมานะครับผู้ตรวจสอบก่อนผลิตทุกอย่างมีหมดเลยนะครับมีแม้กระทั่งใครเป็นคนขับรถไปส่งสาขาเพราะว่าเราต้องการตรวจสอบย้อนได้หมดว่ารถเนี่ยหรือเราเรียกกันว่าไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ของรถเนี่ยเป็นยังไงวันนี้ก็ยังอยู่ในโรงงานเหมือนเดิมนะครับทุกกระบวนการก็ยังเดินหน้าเติมเต็มกันอยู่แน่นอนผมมีรถสวยๆมากมายนะครับที่เข้ามาและทุกคันเนี่ยผมกล้าการันตีว่าเราคัดมาให้ลูกค้าเลยนะครับเราคัดมาในเรื่องของคุณภาพสภาพต่างๆและมากกว่านั้นเนี่ยที่นี่ที่เดียวรถมีเครื่องเสียงมีอะไรเนี่ยนะครับออกรถใช้เงินเท่ากันหมดทุกวันนี้รถมีเครื่องเสียงจะไปไวมากเพราะลูกค้าไปทำเองเนี่ยเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอย่างเช่นคันนี้ฮะ ตึมๆหรืออะไรเงี้ยนะครับนะฮะเราให้เห็นเลยรถจะเป็นรถมีเครื่องเสียงรถซิ่งรถมีของแต่งทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะครับคือออกรถใช้เงินหนึ่งร้อยบาทแล้วจบเลยนี่ฮะป้ายรอล้างรถเห็นไหมน้องเขาก็จะมาเสียบ รอล้าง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  เดี๋ยวถอยออกก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนู้นจะออกไม่ได้ ตอนนี้รถรอล้างเต็มมากครับ คิวล้าง อันนี้เป็นช่วงโอฮะ กระบวนการผลิตก็จะผลิตออกมาเยอะนะฮะ ก็จะไม่ทัน วันนี้ก็จะเห็น process นะครับ ค่อนข้างวุ่นๆนิดนึงนะครับ นี่คือกลุ่มรถ พี ดี ไอ เนี่ยฮะ พี ดี ไอ คือรถที่จะรับแล้วเขาจะมีใบมาว่าปรับสภาพอะไรบ้าง น้องๆก็เริ่มเอาเข้ามาจอดแล้ว รถพวกนี้คือล้างเพื่อนำส่งลูกค้านะครับ ในกลุ่มรถ พี ดี ไอ นี่คือล้างเพื่อนำส่งลูกค้า นี่ก็เป็นรถปี สองพันสิบสอง สิบสาม ซึ่งราคาไม่แรงและเอื้อมถึง เอามาติดฟิล์มนะครับ ช่างฟิล์มเป็นคนทำ วันนี้ก็มีบันเที่ยวเข้ามา เห็นไหมฮะ มีป้าย มีอะไร มีแท็กป้ายชี้บ่ง ทุกอย่างชัดเจน เจ๊สวัสดีครับ อันนี้ผู้จัดการสาขาชลบุรีนะครับ ก็มาที่นี่ อ๋อ ตามสบายครับ ตามสบายครับ อันนี้เป็นน้องๆนักศึกษามาฝึกงานเราช่วยได้ดีมากนะครับ ทั้งขับรถได้อะไรได้น้องก็เก่งนะครับ เก่งมากนะครับ หนูมีรถถอยนะครับ มีรถถอยนะหนู นะครับ ทางนู้นก็จะเป็นเรื่องของการเข้าล้าง นี่ก็คือกระบวนการของเราในทุกวันอยู่ที่โรงงานนะครับ ก็มีการผลิตมาอะไรก็ให้เห็นนะครับ ตีให้เห็นว่ากระบวนการต้นน้ำ process ที่วางไว้เนี่ย คือถ้า process ที่เราวางไว้เนี่ย มันเป็น process ที่ต่อเนื่อง เขาเรียก run ต่อเนื่องกันเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าการพัฒนายังไงมันก็จับต้องได้ วันนี้ผมถึงพาไปดูเห็นกระบวนการเราชัดๆเลยว่าคุณภาพเนี่ยคือความตั้งใจของเราเลย อันดับแรกหัวใจหลักของผมเลยคือคุณภาพหลุดรอดไม่ได้นะครับ ต้องเต็มที่ แล้วที่สำคัญเนี่ยต้องกล้าการันตีตัวเองนะครับ คุณภาพทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องมี เค พี ไอ ตรวจสอบนะครับ แล้วก็ชี้วัดก็คือความพึงพอใจของลูกค้า ผมบอกเขาเลยสิ่งง่ายๆ คุณไม่ต้องไปหาเลยว่า เค พี ไอ ของคุณคืออะไร ก็คือความพึงพอใจของลูกค้า ถ้าลูกค้าชื่นชมนะครับ ลูกค้าไม่มีคำตำหนิติเตียน นั่นคือคุณสำเร็จ ฉะนั้นคุณต้องพัฒนาต่อ ลูกค้าตำหนิติเตียน ลูกค้าเจอเจอปัญหา คุณต้องน้อมรับและเอาไปพัฒนา เอาไปสะท้อน เอาไปสกัดกั้น หน้าที่ของคุณภาพคือสกัดกั้น คุณภาพคือตัวแทนของลูกค้า ผมบอกพนักงานฝ่ายคุณภาพเสมอว่าคุณคือตัวแทนของลูกค้า คุณมีหน้าที่จะต้องทำหน้าที่แทนลูกค้าให้ดีที่สุด นี่แหละครับคือเรา วันนี้อยากซื้อรถให้โอกาสเราได้ดูแล รับรองท่านจะมีความสุขครับ สวัสดีครับ